โยสวัสดีครับ ผมนาคัสครับ เมื่อคืนนะครับ ผมก็อ่านข่าวนะครับ มีลุงข้างบ้านเขาบอกว่าให้เลี้ยงไก่ไว้บ้านละสองตัวนะฮะ จะได้ประหยัดตังค์นะฮะ ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราต้องไป หาซื้อไก่มาเลี้ยง ก่อนอื่นฟาร์มไก่ใกล้ฉันก่อน ขายส่งไข่ไก่ ไม่เอาไข่ไก่โหผ้าเกษตรพันธุ์ฟาร์มไก่ไข่ ฮัลโหลสวัสดีครับอ่าอันนี้ฟาร์มไก่ไข่ใช่ไหมครับ
ดีครับ ครับ
วันนี้เปิดไหมอะครับ
จะเอาอะไรครับ
จะซื้อไก่อะครับ
สั่งไว้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้สั่งครับ
ไม่สั่งไม่ได้ครับ
อ๋อ ต้องส
สั่งไว้ครับ
สั่งยังไงอะครับ ผมไม่เคยเลี้ยงอะครับ มันต้องสั่งขั้นต่ำยังไงอะ
ผมขายขั้นต่ำสิบตัวครับผมไม่รู้ว่าคุณต้องการไก่อะไรแบบไหนยังไง
ผมอยากเลี้ยงให้มันออกไข่อะครับ
อ่าเข้าใจอ๋ออยากอยากได้เป็นไก่สาวไม่ใช่ลูกไก่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ก็คือต้องสั่งขั้นต่ำสิบตัวใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ผมอยากได้ประมาณสองตัวอย่างเงี้ยครับ
คุณจะมาก็ผมขายก็ได้แต่ต้องตัวละสองร้อยนะครับผม
ได้ครับแล้วมี
เออพรุ่งนี้ครับสิบโมงเช้าครับ
ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้สิบโมงไปเอาครับ
ครับครับ
ครับ ตามนั้นครับผม ไปนอนต่อ แล้วตอนนี้นะครับก็กำลังนะครับขับรถไปรับไก่นะฮะ ผมก็คิดชื่อมันไว้แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะชื่ออะไรนะครับ เจ้าไก่สองตัวนี้ จริงๆเมื่อวานผมน่าจะทำกรงอะผมลืมคิด ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอาไก่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปทำกรงฮะ ลืมลืมไป นี่ครับทุกคนได้ไก่มาแล้ว นี่อยู่ในนี้หนึ่งตัว อยู่ในนี้อีกตัว ไปกลับไปอยู่บ้านเรากัน ออกออกนี่ครับผมมาถึงแล้วน้องไก่สองตัว ตัวนี้ขี้แตกมาตลอดทางเลยกำนันดีๆกับน้องนะ ให้ตัวนี้ชื่อไอ้ตู่เดียวลุงตู่ครับผม ตัวนี้อีกตัวหนึ่งชื่อลุงป้อม ออกออก นะครับผมค่าเสียหายค่าไก่นะครับผมก็สองตัวตัวละสองร้อยนะครับอันนี้ยังไม่รวมค่าทำกรงนะครับกรงยังไม่เริ่มทำเลยแล้วก็เดี๋ยวต้องไปซื้ออาหารนะครับซื้อน้ำซื้อวิตามิน ซื้ออาหารเสริมด้วยแค่ไก่สองตัวก็สี่ร้อยนะครับผมนี่ยังไม่ได้กินไข่เลยนะ เดี๋ยวว่าจะทำกรงข้างหลัง เดี๋ยวไปดูกันเนี่ยผมมองไว้ว่าจะเป็นตรงนี้นะ โอเคครับผมแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมกับเจ้าน้องไก่สองตัวนะครับตามนโยบายของลุงข้างบ้านที่เขาให้ซื้อไก่มาเลี้ยงสองตัวนะครับก็สองตัวก็สี่ร้อยครับผมไก่นะครับอุปกรณ์อีกห้าร้อยประมาณกรงนี่ยังดีเนี่ยยังไม่ได้ซื้อกรงมาซื้อกรงอีกก็อีกหลายครับผมคิดว่าถ้าคิดจะซื้อไก่มาเลี้ยงแค่สองตัวนะครับซื้อไข่กินเถอะครับมันไม่คุ้มนอกแบบเออซื้อเป็นกรงตับมานะครับแล้วก็เลี้ยงสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคือคำถามคือคุณมีที่เลี้ยงหรือเปล่า แล้วคุณมีเวลาเลี้ยงมันหรือเปล่านะครับเพราะว่าไก่เนี่ยก็ต้องให้อาหารใช่ไหมครับก็ต้องคอยดูแลมันนะครับยังไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่มันจะออกไข่นะครับแล้วจะออกไข่ทุกวันไหมครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทำให้ดูว่าซื้อไก่สองตัวมาเลี้ยงนะครับผมกับอุปกรณ์ทั้งหมดก็ราวๆก็ประมาณเกือบพันนะครับก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะคืนทุนนะครับผมถ้าซื้อไข่มากินอ่ะสมมุติเบอร์หนึ่งอ่ะแพงสุดๆเลยอ่ะฟองละสามบาทตีแบบเผื่อๆเลยนะวันนี้เสียไปเก้าร้อยบาทนะครับให้เต็มที่เลยวันละสองฟองต้องใช้เวลาหนึ่งร้อยห้าสิบวันกว่าจะได้ไข่ราคาเก้าร้อยบาทนะครับผมอันนี้ยังไม่รวมว่าบางวันมันก็ไม่ออกไข่นะครับทุกตัวไม่ได้ออกทุกวันอ่ะเข้าใจปะบางวันก็ออกบางวันก็อาจจะไม่ออกหรืออาจจะออกขึ้นอยู่กับการบำรุงขึ้นอยู่กับอะไรนะครับผมซึ่งผมเป็นมือใหม่ก็ไม่น่าจะออกทุกวันหรอกนี่ผมก็ตีเผื่อๆเลยนี่ยังไม่รวมค่าอาหารนะครับผมลืมรวมค่าอาหารต่อวันไปอีกนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าคนที่เขาพูดมาเขาคิดอะไรอยู่นะฮะถ้าใครอยากดูอัปเดตนะครับว่าลุงสองลุงนี่เขาจะออกไข่วันละเยอะไหมออกไข่วันละกี่ฟองนะครับผมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะผมจะได้ทำ part สองให้ดูว่าแต่ละวันมันออกไข่เยอะไหมนะครับผมแล้วพัฒนาการเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ออกไข่พ่อเร็วๆนะลูกแล้วก็อีกอย่างครับอย่างที่บอกครับผมเป็นมือใหม่นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับผม <laughs> ว่าผมก็ไม่เคยเลี้ยงไก่เหมือนกันนะครับผมเคยเลี้ยงแต่งูเลี้ยงแต่กระรอกเลี้ยงแต่แมวเลี้ยงแต่หมานะฮะเพิ่งเคยเลี้ยงไก่ครั้งแรกในชีวิตนะครับผมกด subscribe กดอะไรก็กดนะครับกดให้หมดนะครับผมยกเว้น dislike ไม่ต้องกดสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้าไว้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการเย้